เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮาสิไปที่ เด่นบนวิ่งบนนะครับผมสามสูตรเนาะสูตรที่สี่ที่ห้าแล้วก็ที่เจ็ดนะครับเนาะในงวดวันที่สิบหกนะครับธันวาคม นะครับหกแปดเนาะนะครับ นะครับ สำหรับในเลขสามสูตรนี่นะครับเนาะก็จะเป็นเลขเด่นเลขวิ่งนะครับมีเลขสูตรละสามตัวนะครับเดี๋ยวเราสิไปที่สูตรที่สี่ ห้า หกเพื่อที่เอามาเทียบกับล้านเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ครับเทียบกับล้านเปอร์เซ็นต์เนาะนะครับผมในชุดนี้จะได้มาเป็นตัวใดในงวดนี้ในงวดที่ผ่านมาได้สามห้าเจ็ดมาที่เลขหานะครับเราจะไปที่สูตรที่สี่นะครับ นะครับ สูตรที่สี่นี่นะครับการเดินของตัวเลขนะครับเดินมาถึง ห้าสิบงวดนะ เดินมาถึงห้าสิบงวดนะครับเนาะ นะครับผมในการเดินของตัวเลขในชุดนี้นะครับเนาะนะครับ นี่นะครับเนาะ การเดินนะครับเราจะไปตั้งแต่งวดที่ยี่สิบห้าเลยนะครับเนาะ ในเลขชุดนี้นะครับเดินมาห้าสิบงวดนะครับ เดินห้าสิบงวดเนาะนะครับ นะครับอ่ะหย่อลงจากหน่อยมันจังจะเห็นเนาะนะครับในเลขชุดนี้เดินมานะครับเนาะก็ ห้าสิบงวด มันสี่มีเลขอยู่สามตัวนะครับเลขชุดนี้ก็คือเลขบวกสองนะครับ เดินไปสามตัวบวกสองบวกสองไปสามตัวนะครับการประมวลผลเข้ามาตำแหน่งแบบที่เรียบร้อยเนาะใช้หลักแสน หลักร้อยสี่ครั้งหลัก สิบบนเป็นมั่วๆเนาะ นะครับ ใช้หลักใช้หลักแสนหลักร้อยบนสี่คูณสี่นะสี่ครั้งหลักสิบบนสิบล่างนะครับแล้วก็ร้อยสองสิบสองสี่ครั้ง หน่วยสองสองครั้งร้อยสามสามครั้งสิบสามหนึ่งครั้งบวกเก้าคงที่เดินไปทีละสองตัวสองแต้มได้สามตัว นะครับในเลขชุดนี้เดินตั้งแต่ ห้าสิบงวดแล้วนะครับเดินยาวนะครับ นี่นะครับ การเดินตัวเลขเนาะนะครับ เดินยาวเลยนะครับนะครับจนว่ามาฮอดงวดล่าสุดนี้ นะครับในงวดล่าสุดนี้นะครับก็คือได้ไปที่สามห้าเจ็ดเนี่ยสุดที่สี่ สามห้าเจ็ดนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับนะสำหรับในงวดนี้นะครับผม การประมวลผลนะครับ การประมวลผลนะครับเดี๋ยวเราสิมาอีกรอบหนึ่งเนาะนะครับ มาอีกรอบหนึ่งนะครับในการประมวลผลนะครับเนาะ ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ ใน ชุดนี้เนาะ ตัวนี้นะครับก็คือหลักแสนนะครับ หลักแสนก็คือเลขสี่นะเลขสี่ ตัวนี้นะครับ แล้วก็หลักร้อยคูณสี่หลักร้อยก็คือเลขสอง สี่ครั้งก็จะเป็นแปดนะครับสองสี่เป็นแปดได้แปดนะครับ แล้วก็ไปที่หลักสิบบนหลักสิบบนก็เลขห้านะครับ เลขห้านะครับไปสิบล่างสิบล่างก็เป็นเลขสอง สองนะครับแล้วก็ไปที่ร้อยครั้งที่สองร้อยครั้งที่สองก็เลขสามเลขสาม สามนะครับ แล้วก็ไปที่หลักสิบ ครั้งที่สองสี่ครั้งหลักสิบครั้งที่สองก็คือเลขแปด แปดสี่สามสิบสองก็ได้สอง นะครับ แล้วก็ไปหลักหน่วยครั้งที่สองนะครับก็คือเลขเก้าสองครั้งเป็นแปด ได้แปดครับ แล้วก็ไปร้อยครั้งที่สาม สามครั้งก็เลขหนึ่งสามครั้งก็ได้สาม นะครับแล้วก็ไปที่หลัก สิบครั้งที่สามเลขสามนะอีกสามอีกเนาะสาม แล้วก็บวกเก้าคงที่นะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับบวกกันมาเลยนะครับ แปดบวกสี่ก็จะเป็นสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสองบวกสามเป็นห้า ห้าบวก ห้าบวกห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกเก้าก็ได้เจ็ด ได้เจ็ดนะครับ เจ็ด นะครับไปอีกสองก็จะเป็นเก้า ไปอีกสองเป็นหนึ่ง สูตรที่สี่ได้เจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับเอาแล้วนะครับเนาะสูตรที่สี่นะครับ สูตรที่สี่นะครับในเลขเด่นในงวดนี้ได้ไปที่เจ็ด เก้าแล้วก็หนึ่ง เอาละนะครับมาสองตัวเลยนะครับ สองตัวเลยเอาละงานนี้นะครับน้อยยงกองร้อยอะไรเจ้าพี่น้องแมวเอ้ยนะครับเพื่อนเนาะนะครับ นี่นะครับ สูตรที่สี่เนาะนะครับไปที่เจ็ด เก้าหนึ่งนะครับเจ็ดเก้าหนึ่งต่อไปนะครับเราจะไปที่สูตรที่ห้านะครับ สูตรที่ห้าเนาะ สูตรที่ห้านะครับ นี่ก็คือสูตรที่ห้านะครับ นี่เป็นสูตรที่ห้านะนี่ก็คือสูตรที่ห้า นะครับการประมวลผลใช้หลักสิบล่าง นะครับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งสองครั้งหลักร้อยครั้งที่สองสามครั้ง ไม่มีค่าคงที่ใดๆนะครับเนาะ นะครับ แล้วก็ได้เท่าไหร่ก็ถอยหลังนะครับตัวนี้ถอยหลังไปสามตัว ตัวนี้ถอยหลังสามตัวนะครับ ถอยหลังสามตัวห้าบวกแปดก็ได้สาม สามบวกห้าก็ได้แปด แปดเจ็ดหกสามถอยหลังสามตัวนะครับก็จะเดินแบบนี้เลขชุดนี้จะเข้าสิบหน่วยนะครับตัวนี้จะเข้าสิบหน่วยนะครับ จะเข้าสิบหน่วย ทุกทั้งหมดเลยมีอยู่งวดเดียวนะครับมีงวดเดียว นะครับนอกจากนั้นสิบหน่วยทั้งหมดเลยนะครับสิบหน่วยทั้งหมดเลยนะครับการเดินของตัวเลขเนาะนะครับ ในงวดที่ผ่านมานี้นะครับนะ ในงวดที่ผ่านมานี้ ได้ไปที่สามสองหนึ่งเอาละสามสองหนึ่ง นะครับมาที่เลขสองนะครับ มาหน่วยนะครับเราจะเล็งไปที่สิบหน่วยนะครับเล็งไปที่สิบหน่วยเนาะ นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่สิบแปดนะครับ นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะหลักสิบล่างคือเลขสองหน่วยหนึ่งคือเลขห้าสองข้างได้ศูนย์ ร้อยสองก็คือเลขสามสามข้างเป็นเก้านะครับก็จะบวกกันมาเลยนะครับสองบวกศูนย์ก็จะได้สอง สองบวกเก้าจะได้หนึ่งนะครับ ได้หนึ่งนะครับตัวนี้ สองบวกเก้าจะได้หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ ถอยหลังนะครับ ถอยหลังไปสามตัวนะครับ หนึ่งลบหนึ่งก็จะได้ศูนย์ ศูนย์ก็คือสิบลบหนึ่งจะได้เก้า นั่น นี่นะครับ หนึ่งศูนย์เก้านะครับ ตัวนี้ได้หนึ่งศูนย์เก้านะครับสูตรที่ห้าเอาแล้วเอาแล้วงานนี้นะครับหนึ่ง ลบหนึ่งได้ศูนย์ลบหนึ่งได้เก้า นานนานนาน นะครับมีเก้าแล้วนะครับมีเก้า ตรงนี้มีเก้านะครับ ต่อไปสูตรที่เจ็ดนะครับ ที่เจ็ด เราจะไปที่สูตรที่เจ็ดนะครับสูตรที่เจ็ดจะได้ออกมาเป็นตัวใด นะ ในสูตรที่เจ็ดตัวนี้นะ สูตรที่เจ็ดนะครับ สูตรที่เจ็ดก็คือตัวนี้เนาะนะครับสูตรนี้นะครับใช้การประมวลผลนะครับใช้หลักสิบล่าง ร้อยสี่หน่วยสี่บวกหนึ่งคงที่เดินเรียงแต้มไปสามตัว สิบล่างร้อยสี่หน่วยสี่บวกหนึ่งคงที่ได้เท่าไหร่เดินไปสามตัวเรียงแต้มไปสามตัวสี่ห้าหกหนึ่งสองสามไปเลยนะครับเนาะ นะครับแล้วก็เดินแบบนี้นะครับในเลขชุดนี้ก็จะเข้าสิบหน่วยขึ้นกันนะครับตัวนี้ จะเข้าสิบหน่วยเหมือนกันนะครับ นะครับ เดินมาแบบนี้เนาะ ครับ ในงวดล่าสุดนี้ได้ไปที่ห้าหกเจ็ดนะครับ หลักสิบคือเลขสามสิล่างเลขสามนะครับสามบวกสองได้ห้า นะครับห้าบวกเก้าได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดมาที่เลขห้านะครับในหลักสิบ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ หลักสิบล่างก็คือเลขสอง หลักร้อยครั้งที่สี่คือเลขเก้า หลักหน่วยครั้งที่สี่คือเลขห้า บวกหนึ่งคงที่บวกกันมาเลยนะสองบวกเก้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก นะครับ หกบวกหนึ่งได้เจ็ดได้เจ็ดนะครับ เจ็ดมันก็จะเรียงแต้มไปเหมือนตัวนี้เจ็ดแปดเก้านะครับก็จะได้เจ็ดแปดเก้านะครับ เจ็ดแปดเก้านะ นะครับสองบวกเก้าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดแปดเก้าเรียงไปสามตัวเจ็ดแปดเก้านะครับ เอาละ เจ็ด แปดเก้าเลขงวดนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะมาสามตัวบนเลยนะครับไม่ต้องสงสัยเลย เอามาตัวนี้เลยนะครับสามตัวบนเจ็ดแปดเก้า เจ็ดเก้าสี่เนี่ยเจ็ดเก้าสี่นะ สามตัวบนเลยแต่ตัวที่ชนอยู่ในนี้ชนสามสูตรจะมีเลขเก้านะครับ เลขเก้า ชนเก้านะครับสามสูตร นะครับแต่ตัวที่ชนสองสูตรมีเจ็ดและหนึ่ง เจ็ดและหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นนะครับเนาะก็จะไปที่ นะครับ ตัวนี้ชนเนาะก็จะมีเจ็ด สองสูตร หนึ่งสองสูตร นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขก็จะเป็นเจ็ดเก้าหนึ่งตรงกับตัวนี้เลย ตรงตัวนี้นะงวดที่ผ่านมาได้สามห้าเจ็ดนะตัวนี้เจ็ดเก้าหนึ่งแต่ตัวที่เด่นก็คือเก้า เก้านะครับ ชนมาสามสูตรนะครับ หนึ่งสองสามนะครับ ชนมาสามสูตรเนาะ ชนเก้าชนเก้าแล้วก็ชนเก้านะครับ แล้วก็เก้าตัวนี้นะครับไปชนที่ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้ามันชนแบบนี้ก็หายห่วงงวดที่ผ่านมามันไม่ชนมันเลย โอ้โหไม่รู้จะไปทางไหนเนาะตัวเป็นรองก็จะเป็นเจ็ด และหนึ่ง นะครับสองตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ก็เด่นเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นสี่ เก้าเจ็ด หรือสี่เจ็ดเก้าประมาณนี้เนาะหลักสิบ นะครับมีเก้าอยู่ มีเก้ากับเจ็ดนะครับหลักสิบ หลักสิบมีเก้ากับเจ็ดนะครับ มันเป็นเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับเก้าเจ็ดหนึ่งเอ่อหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับตัวเด่นนะครับเจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่งเด่นเก้านะครับเจ็ด เก้าหนึ่ง นะครับเด่นเก้า เก้าชนสามสูตรนะครับชนล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยเด่นเก้าเก้าก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้เก้านะครับสำหรับหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วย นะครับหลักหน่วยมีอะไรบ้างนะครับหลักหน่วย เอาเลยงานนี้ยุ่งกองร้อยแล้วนะ เจ็ด เก้าหนึ่งนะครับ ตัวที่เด่นก็เก้านะครับ แต่ตัวนี้นะครับมีเก้าอยู่เก้าก็มีแปดสูตรเลยมีเก้าอยู่นะครับมีเก้าอยู่มีเจ็ดอยู่มีสี่นะครับ มีหนึ่งไม่มีมีแต่เจ็ดกับเก้าคือกันนะครับตัวนี้มีเจ็ดกับเก้าคือกัน นะครับเจ็ดกับเก้าเหมือนกันนะครับ ชนเจ็ดกับเก้า นะครับแล้วก็หนึ่งด้วยนะครับ ชนทุกตัวเลยนะครับเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้า นะครับในหลักหน่วยชนหมดเลยนะครับในงวดนี้โอ้ยนะครับลมพัดในงวดนี้ก็ลุ้นอีกแล้วนะครับได้ลุ้นอีกแล้วงวดนี้ได้ลุ้นอีกแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเราสิไปเบิ้งตัวนี้นะครับเนาะเราจะไปดูหลักสิบ เอ้ยเราจะไปดูหลักหน่วยสูตรห้าตัวสองสูตรหลักหน่วยห้าตัวสองสูตรนะครับเพื่อนๆในงวดที่ผ่านมาชนกันไปที่ ศูนย์แปดสองว่าซั่นว่าเพื่อนๆว่าว้ายข่อยบาแล้วสองของข่อยมาอีหลีว่าซั่นว่าเจ้าคือจังบ่เอาเจ้าแต่แปดศูนย์กับสองบ่เอาโอ้เอาแต่แปดกับศูนย์สองทำไมไม่เอาว่าซั่นว่าเย้ยไปสร้างว่าเนาะนะครับเพื่อนเนาะ นี่นะครับ นี่นะ นี่ก็คือหลักหน่วยสูตรห้าตัว นะครับสูตรห้าตัวเนาะในงวดที่ผ่านมานั้นนี่นะครับมันชนกันสามตัว สองแปดศูนย์นะครับสองแปดศูนย์ มาที่เลขสองเลยนะครับสูตรที่สอง นะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองก็ชนแปดศูนย์สอง แปดศูนย์สองตัวนี้ก็ชนแปดศูนย์สองชนมาสามตัวแปดศูนย์สอง นะครับเดี๋ยวในงวดนี้นะครับเราจะไปดู นะครับในคลิปต่อไปเนาะนะครับจะมาเบิ่งในหลักหน่วยตัวนี้ว่าในงวดนี้จะได้ออกมาเป็นตัวใดในงวดนี้ จะได้ออกมาเป็นตัวใดทั้งสองสูตรชนเนาะตัวนี้ แปด สองแปดศูนย์มาสองนะครับ ในสูตรที่สองตัวนี้สูตรที่สองก็คือตัวนี้เนี่ยตัวนี้สูตรที่สองนะครับ นี่เป็นสูตรที่สองนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ได้ไปเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองก็มาที่สอง ห้าสองห้าสองห้าสองนี่เนาะนะครับเอาละครับในคลิปต่อไปเราจะมาเบิ่งหลักหน่วยสองสูตรนี้จะชนกันไปที่ตัวใดในงวดนี้นะครับถ้ามีเจ็ดกับเก้าโอ้โหนะครับบันเทิงเลยงานนี้นะครับเนาะเราน่าจะได้สามตัวบนหรือไม่นะครับในงวดนี้เนาะนะครับผมเอาหลักร้อยของเราตัวเดียวนะครับ หลักร้อยให้สองไปตัวเดียวนะครับมาที่สองเลยนะครับเนาะเอาสำหรับในคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ